เกาะเกร็ด เกาะเล็กๆ กลางลำน้ำเจ้าพระยา ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นับร้อยปี เดิมทีคือแผ่นดินโค้งคล้ายเกือกม้า ก่อนจะถูกขุดคลองเพิ่มขึ้นในเวลาต่อมา ในอดีตกระแสน้ำได้กัดเซาะกลายเป็นเกาะที่ชัดเจน ซึ่งเส้นทางนี้ช่วยย่นระยะการค้า และทำให้พื้นที่เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ในชุมชนเกาะเกร็ดจะพบว่ามีชาวมอญอยู่อาศัยภายในชุมชนมาก ทำให้สามารถเรียกชุมชนเกาะเกร็ดได้ว่าชุมชนมอญเกาะเกร็ด โดยพบว่าชาวมอญอพยพเข้ามาในเมืองไทย กระจายไปยังบริเวณต่างๆ นับตั้งแต่สมัยอยุธยา และกลายเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าสำคัญ เรือไทยและต่างชาติแวะเวียนเข้ามา เกิดตลาดและวัดเก่าแก่หลายแห่ง เช่น วัดปรมัยยิกาวาสซึ่งยังคงศิลปะอยุธยาตอนปลายยังคงปรากฏให้เห็น อีกทั้งยังเป็นถิ่นฐานใหญ่ของชาวมอญที่อพยพเข้ามาหลายครั้ง พวกเขานำภูมิปัญญามาเผยแพร่ ทั้งเครื่องปั้นดินเผา และศิลปะวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้
บ้านยายอยู่ตรงนู้นน่ะในบ้านนู้นนะคะทางนี้เป็นโรงงาน ร้านนี้เตาเผาอายุ100 กว่าปีเนี่ย
แล้วปกติยังทำขายอยู่ใช่ไหมครับหรือว่า
ขายค่ะทำขายค่ะ
ก็ยังมีบ้าง
มีลูกค้ามาซื้ออยู่ประจำ
ปัจจุบัน ชุมชนเกาะเกร็ดได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และโบราณสถานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนนทบุรี อีกทั้งเป็นแหล่งชุมชนที่มีชื่อเสียง เป็นที่นิยมของผู้คนต่างถิ่น มักมาท่องเที่ยว เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีต และอุดหนุนสินค้าของคนในชุมชน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนในชุมชนเกาะเกร็ดส่วนหนึ่ง ประกอบอาชีพสัมพันธ์กับการท่องเที่ยวที่เจริญขึ้น เช่น การค้าขายและการทำหัตถกรรม การที่ผู้คนสามารถหารายได้จากการท่องเที่ยว จึงทำให้เกิดการรวมกลุ่ม ร่วมกับภาครัฐเพื่อพัฒนาชุมชน ส่งผลให้พื้นที่ชุมชนเกาะเกร็ดได้พัฒนาเจริญอยู่คู่กับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในกรุงเทพ ชื่อเกาะเกร็ดจึงไม่ใช่เพียงชุมชนกลางน้ำ แต่คือสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกัน ระหว่างธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตที่ยังคงสืบต่อมาถึงปัจจุบัน